สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมครับกินอะไรนะครับมาดูรถอัดฟางครับ ยันมา ทีมงานมาเกี่ยวรอครับมาดูการอัดฟาง เป็นกำลังใจให้ครับ ทีมงานมาจากบ้านจานครับ นะครับมาดูฝีไม้ลายมือในการอัด ง่ายมากเลย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อัดแบบโทษลุยว่ะ พลึบพลับพลึบพลับดูว่ะสรูดจะนับเลย โอ้ง่ายมากเลยพลึบพลับพลึบพลับ นี่เขาจะวนวนวนออกวนวนเข้าเนี่ยนี่แหละ พลึบพลับพลึบพลับ โอ้สรูดเลยเนาะ ดูอ่ะ บันเทิงมากเลย เดี๋ยวจะตกแล้วตุ้ม ครับ โอ้ยเป็นแต่ม้วนแท้ สุดยอดสุดยอดเลยครับ แค่ขับโอ้ยวนไปวนมาก็ได้ฟางเลยครับ สบายมากเลยงานนี้ เดี๋ยวผมมาติดต่อให้เขาไปอัดด้วยครับ โอ้ นู่นเหมือนกันโกยเข้าเนี่ย ในหลุมนั้นโกยขึ้นพลึบพลึบพลึบเหมือนรถเกี่ยวแต่อันนี้มันเกี่ยวขึ้นครับ พลึบพลึบพลึบเลย โอ้ ง่ายมากง่ายมาก ยันมายันมาพวกนี้ก็ใช้ยันมาครับ ดูครับ กับใส่กับเดยหลังเดยหลัง แล้วก็พลึบพลึบ พลึบ เหมือนโยกน้ำบาดาลครับ พลึบพลับพลึบพลับเลย ไปแล้วครับ นี่น้ำมันเล็ก โอ้สรูเลย โอ้ยเป็นตะมวนคักแน่ โอ้ยวนไปวนมาเนี่ย โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยครับ อันนี้เขาจะคุยฟางขึ้นเลยครับ ถ้ารถเกี่ยวเขาคุยลงครับอันนี้ก็คือ งัดขึ้นเข้าไอ้หลุมอัดปาก แล้วก็มีเหมือนไอ้นั้นเชอเข้าแล้วครับ นานี้ได้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 7ก้อนครับ นาน้อยนี่ได้7ก้อนครับผม โอ้สุดยอดเลย สุดยอดแห่งการอัดฟาง มาดูต่อนี่ คลิป นี่ทีมงานมาจากไพศาลกังเอ็นนี่ มีแต่หนุ่มไฟแรงนี่ อันนี้มาไม่ได้มายกฟางนะมาดูเป็นกำลังใจ มาชมต่อยาวๆครับคลิปนี้โอ้ย คือตะมวนแทเนาะคนขับสบายมากเลย อุ้ย สุดยอดสุดยอดเลย นี่มันมาดูทีมงานนี่เอ้ย ทีมงานมีแต่หนุ่มไฟแรง โอ้ยมาดูนี่มาดูการตะกุยขึ้นของฟาง ถ้ารถมันจะตะกุยลงอันนี้ตะกุยเข้าเลยโอ้ย คือตะมวน โอ้ยสบายมากสบายมากเลย โอ้ พลึบพลับพลึบพลับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับนี่ อันนี้มาดูแนวอัดฟางครับ ยันมาอัดจัดให้เองเลย มาจากไพศาล เหมือนจะสนุก ดูอะ ตะกุยเข้าเลยตะกุยเข้าเหมือนรถโจร รถมันจะ โอ้โห ดูอะ อัดเป็นสี่เหลี่ยมแท่ง ก็ จะนี่ มีสายบันเทิงนะครับสายฮาเลย อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยผมนะครับ อัดฟางครับ เป็นน้ำอัดไม่ได้นะครับรถเข้าไม่ได้ลิจม อัดได้แต่ นาแห้งๆครับ ไปแล้วครับ ยันมาครับแรงมากเลย อันนี้ขนาดยังไม่เหยียบคันเร่งเต็มที่นะครับ อันนี้ใช้แบบธรรมดาสบายๆไปก่อน ต้องเป็นนายาวครับนายาวนี่สบายกว่านี้อีก อันนี้นาแคบๆนาแคบมันจะยากในการกลับรถครับ เดี๋ยวระบบตบมาไปก็ขึ้นพลืออะไรอย่างนี้นะ มันต้องกะให้ถูกด้วยเนอะ กะไม่ถูกเรื่องพลือเรื่องไว้หมด ช่องนี้มีแต่สายฮาหรอก ครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม งานนี้ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจคนขับด้วยเนอะนี่ มองซ้ายมองขวานี่ ครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนี่สองท่านนี่ โอ้ คลิปนี้ฝากแค่นี้ก่อน โอ้ เหนื่อยครับ เหนื่อยแดด ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเนอะวันนี้นะ ขอบคุณครับผม